bluzone วิถีชีวิตที่ยั่งยืน
อาหารต้านการอักเสบ 8 อย่างที่คุณควรทานเป็นประจำ การอักเสบภายในคือการตอบสนองของร่างกายต่อสิ่งที่เป็นอันตราย เช่น เชื้อโรค เซลล์ที่ผิดปกติหรือเซลล์ตาย เพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ออกไป การอักเสบเหล่านี้อาจส่งผลทำให้เกิดโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคสมองเสื่อม และโรคอื่นๆตามมาได้ค่ะ ดังนั้นเราจึงอยากแนะนำอาหาร 8 อย่างที่มีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบในร่างกาย มันไม่เพียงเก่งเรื่องแก้อาการอักเสบ แต่ยังมีประโยชน์กับร่างกายในด้านอื่นๆ พวกมันจึงถือว่าเป็นอาหารต้านการอักเสบชั้นดีที่ควรทานเป็นประจำ เพราะการอักเสบนั้นอาจเกิดขึ้นภายในร่างกายหรือเซลล์โดยที่เราไม่รู้ตัว มันอาจจะสะสมจนเกิดเป็นโรคร้ายแรงได้ในที่สุดค่ะ 1. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีแอนโทไซยานิน สารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ช่วยชะลอเซลล์มะเร็ง บำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ 2. ผักใบเขียว เช่น ผักโขม คะน้า ปวยเล้ง อุดมด้วยไฟเบอร์ วิตามิน A C E และ K ค่ะ ช่วยต้านโรคไขข้ออักเสบ ช่วยบำรุงประสาท บรรเทาอาการเครียดและซึมเศร้า 3. ปลากระแสน้ำเย็น เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาร์ดีน มีโอเมก้า 3 และไขมันดี ช่วยบำรุงระบบประสาท 4. อะโวคาโด อุดมด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว มีโพแทสเซียมและแมกนีเซียมสูง มีโพลีฟีนอลต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ป้องกันอาการสมองเสื่อมและพาร์กินสัน 5. บรอกโคลี มีไฟโตเคมีคอล สารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอด ช่วยป้องกันมะเร็ง ช่วยกำจัดสารพิษในร่างกาย 6. ขิง แก้อาการปวดข้อ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี บำรุงระบบภูมิคุ้มกัน 7. กระเทียม มีสารแอริอิน ช่วยฆ่าเชื้อโรค เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ลดอาการท้องผูก ป้องกันโรคหัวใจ 8. เชียซีด แฟลกซีด มีไฟเบอร์สูง มีโอเมก้า 3 อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เห็นไหมคะว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้น หลายชนิดประกอบไปด้วยคุณสมบัติที่ช่วยต้านการอักเสบได้ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกทานเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่ดี และห่างไกลจากโรคร้ายนะคะ